น้องอุ๋งอิ๋งมาแล้วไปหาแม่หน่อย
ปสองสองคนนี้ทางข้อนี่
ตอนนี้พ่อบอสโจกับอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็นายเดียวกับออมแอม มารับรอง
เดี๋ยวกล้องพี่ด้วยนะนนนไทยเราส่งให้เขาเนี่ย
สุดยอดนะคะ
หนึ่งสองโอเคครับ
ได้ไหมลูกภาพชัดไหมคะโอเคค่ะได้ไหมกล้องน้องได้ไหมลูก
ได้ครับ
โอเคได้ค่ะท่านผอยินดีค่ะยินดีค่ะ
จะไม่ชมต่อเอามาถ่ายรูปเวลาทีเลยกีฬาม่วนกลับแล้วคนสวยเรา
อ้าวเหรอบอกพี่ต้องมารับ
ถ้างั้นหนูให้พี่นิวไป
ไม่แต่พี่เหมือนยังไม่กลับ
แล้วพี่เดินตาม
ได้เราจะบอกพี่ต้องประสานเลย
ตอนแรกมันเป็นงาน
ใครเป็นเจ้าภาพที่งานนี้
ก็ยิ่งโย่งครับ ตอนแรกเราเปิดตัว
เดี๋ยวให้พี่ต้องประสานหน่อยเดี๋ยวพี่ต้องประสาน
เปิดตัวลำวงไงนะครับลำวง4 ชั่วโมงแถลงข่าวแต่คราวนี้สถานการณ์มันก็เลย
เดี๋ยวค่อยบอกช่อง
แบบน่าจะเขาเลยปรับทั้งแถลงข่าวแล้วก็งานช่วยใช่
เดี๋ยวกลับมารับแจ็คหน่อยแล้วแต่พูดต่อกัน
หมายถึงว่าออกมาร่วมใส่กันตัวเองซึ่ง
มารับแจ็ค
90เปอร์
น้องอุ๋งอิ๋งนะเตรียมตัวจะไปต่อนะ
เอามาร่วมใส่กันเลย
แม่น้องผมใช่
สุดยอดเลยพี่น้อง ในเดียวเลยพี่การนะ
เดี๋ยวเข้าแล้ว
อีหลายอย่างไปยางมา
พี่จะบอกไปก่อนง่ายมันยังคือว่ากันนะเรา
เดี๋ยวให้เขาประสานกันเลย
รับรางวัลแล้วดีใจกับคนได้รับรางวัลดาวเมขลานะคะพอแล้วก็ดีใจน้ำอีหลาเด้อพี่น้องดีใจน้ำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
แล้วเดี๋ยวเจอกันที่นั่นนะครับ
โจไปแล้วเดินไปแล้วไปหาอีหลาแล้ว นะพวกตายตายตาย พี่การ
เขาไม่เรียกหรอกเขาเรียกว่าฟิลเตอร์พร้อมใช้
เออก็เป็นส่วนตัวหน่อยเนาะก็จะว่าเอา เออเราก็ดูอยู่ตรงนี้แหละ
เอาเลย
อืม อืม
ได้ของแอม มันไม่สวยอ่ะ ไม่ต้องเต็มตัวก็ได้ค่ะ
นี่ค่ะ การทัศนะ
เขาก็
เดียว นะ กำลังตัดต่อกำลังส่ง สุดยอด ตอนนี้ก็บ่าย 3 โมงนะ
กินส้มตำ ส้มตำฝีมือพี่ปุ่น สวยมาก
สวยงามมากโอ้ยโอ้โหความ
ได้
นางเอกออมแอมและพี่การทัศนะ
กันครับ
กลับแล้วบ่ลูก
ครับไปกันต่อ
สวัสดีครับไปต่อไปต่อสวัสดีลูกสวัสดีจ้า รอฟังดู เดินไปละสมทบที่หนึ่งแล้ว
ได้ครับเดี๋ยวมันจังก่อนแล้วจังทำงาน แม่ครับ
กำลังส่ง
ลวก
กัน
ที่ของผมว่าแห้ง
ตา
ว่าบ้านเขา
ไฟดูสิ
3 มือครับแดดจัดแห้ง
อ่ะถอดปลั๊กเลยตา เดี๋ยวนะ
เจอกันนะครับ
ถอดเลยถอดหมดเลย นะถอดปลั๊กเอาไป เดี๋ยวก็เตรียมกลับเอาใส่มาใส่กระเป๋าไหม
ใส่ก็ได้
จะได้ไม่หนักเชื่อแต่ว่าเออรวบสายลงไปนู้นนะ ตอนนี้ก็รออยู่เราก็เตรียมกลับเก็บของไป ส่งที่ตรงนี้เสร็จแล้วก็ส่งต่อ เป็นบรรยากาศที่กำลังปรึกษา หารือกันโอเคจ้ะ กาแฟ ถ่ายภาพนิ่ง เนี่ยพ่อบอสโจนะคะ กับทีมงาน เพราะว่าพรุ่งนี้ วันที่3นะคะ ที่อนุสาวรีย์ชัย เวลาเที่ยงไปเลยนะคะ ลูกทุ่งนะ แล้วก็น้องก็จะได้รับรางวัล ดาวเมขลานะคะ สุดยอดเลยพี่น้อง
4 โมงแลง ไป
เดินแล้ว
แม่ไปน้ำบอ ไปกินข้าวน้ำไหน
เดินกันไปแล้วนะคะ ออมแอมไปใส่ต่อเหรอลูก ฮะนะ คุณแหววจะไปไหนต่อ
บอสให้หนูไปงานอยู่ดอนเมืองต่อค่ะ แต่
บ่
ยังไม่รู้ว่างานอะไร
โอ
กำลัง้ให้พี่นิวประสานให้อยู่ค่ะแม่
โอ้ยงานต่ออ่ะ
บอสท่านเด็กพักเลยจ้ะลุย
ไม่ต้องพักดอกหนู
ลุยอย่างเดียวครับผม
เดี๋ยวอีกหน่อยจะได้เป็นคุณแหววขยันไว้ลูก
<laughs> มีเถอะคุณแม่เรียกหนูคุณแบว
นี่ลาเรียกหนูละแม่เรียกนี่แม่ขนลุกเด้
คุณแบว อืม
เดี๋ยวก็จะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ภาค2เพิ่นพูดเหรอเด้
<laughs> คุณแบว
หนูมาไม่ทันเด้ลูก เพิ่นพูดอยู่เด้
ค่ะ
ถ้าเพิ่นว่าถ้า100 ล้านก็ต้องต่อ ทำภาค2หนูก็ต้องได้เป็นคนใหม่ไง <laughs> เพราะว่าหนูตายในภาคหนึ่ง <laughs> ใช่ไหมภาคหนึ่งตายแล้ว
ไปลุย
ภาค2ก็จะเกิดมาใหม่ <laughs> ไป เดี๋ยวคลิปนี้ไว้เท่านี้นะคะ
ค่ะแม่
ขอบคุณให้หน่อยค่ะบ๊ายบาย
ฝากไข่ออด้วยจ้า